โอเค วันนี้จะมาสอนโหลดเกม hyper font ฉบับคนมือถือไม่รองรับ อย่างแรกเข้าแอป TapTap แบบนี้สามารถโหลดได้ที่โคมเลยนะพิมพ์ว่า TapTap แล้วก็กดที่ลิงก์แรกนะ แต่ว่าถ้ามันถ้ามันไม่ใช่ลิงก์แรกอะให้หารูปให้หารูป ให้หารูปใน ให้หารูปเนี้ยนะ โอเค และพอเราถึงนั้นท่านี้ใช่ไหม ไม่ต้องสมัครก็ได้หรือสมัครก็ได้นะ คนที่ใช้แอปเนี้ยคล่องแล้วอะ แล้วก็ กดตรงค้นหาแล้วพิมพ์ว่า hyper font แบบนี้ พิมพ์ถ้ามันไม่เจอก็กดที่เกม แล้วก็หาที่เป็นวอลเซิร์ฟสี่อะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย แต่ว่าคนที่ดาวน์โหลดแล้วมันจะมีคำว่าเปิดนะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปนี้จะลงไว้ใน YouTube